โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักของผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเทเวอร์ผมอยากจะรู้ว่าการจีบสาวเนี่ยมันยากตรงไหน อยากรู้จริงๆ ถ้าเอาตัวเทเวอร์เดี๋ยวไปจีบสาวมันจะจีบติดหรือเปล่าแล้วเรามาดูกันจะจีบติดไหมวะ ก่อนอื่นเลยเราก็เริ่มต้องเราก็ลองต้องลองอะไร เราก็ต้องเริ่มจากการแต่งตัวให้ดูดีมีภูมิฐานสาวจะได้ชอบ ไม่ต้องปิดหน้าปิดตาเพื่อความหล่อเหลา โอ้โห มึงสั่งคิ้ว เอาละเรามาเริ่มกันดีกว่า ขนาดแค่เดินมาผู้สาวยังขอถ่ายรูป มึงถ่ายรูปกูทำไมเดี๋ยวกูต่อย อ๋อเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง ถ้าคุณยังโสดในผมโอ้โห แต่งตัวดีเพื่อมาหาคุณเลย นี่คือดีแล้วใช่ไหม คุณครับพอจะมีเออคันไข่สักครู่ครับ คุณจะเดินหนีไปไหนนะ ผมต้องการคุยกับคุณนะเนี่ย อ๋อ หรือคุณเขินในความหล่อของผม
Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do and to fill my heart with love for only you. Only you can do make all this change in me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dream come true, my one and only you.
พยายามเป็นคนที่ใช่ แต่ลืมไปคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม เอาเถอะเจ็บจี๊ด เออเออเจ็บสิเหี้ยตกเขา